ไป
โอเคผมจะ
ดรันซอ
เลยนั่นล่ะ
ฮะ
เฮ้ยนั่นน่ะ
อันนี้เฮลไซครับ
เฮลไซ
อันนี้ก็ ผมจะใช้สองอันนะครับ
วิสัทแอนโล
ใช่
วิสาดแอโล
ใช้สามอันนี้นะครับนี่
ผมก็
นายชิ
สามนี้เลยหรือ
ว
นี่โหดเปล่า
ถ้าผู้ชมก็เม้นว่าโหดนะก็มา battle กันก่อน ลองกันก่อนนะอันนี้ลุ้นก่อนนะ
มา
อันนี้ลองกันก่อนนะ
พี่
ที่ดูอันก่อน
เบิร์ดฟินิช
ตัวใครตัวไม่ได้หลุด
เออ หลุด
ยังหมุนได้อยู่ยังหมุนได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดหลุดหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุด
อันนี้มันแต่งง่ายนะครับ
ของดิมสู้เขาไม่ได้เหรอ
มันหลุดเนี่ยมันหลุดมันหลุด เดี๋ยวนะ
ไม่ก็เปลี่ยนแบ่งกันเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ
มาครับผมจะใช้สีแดงบ้างนะครับ
เค สีแดงเหรอ นี่ก็ใช้ไอ้ตูดแปลกๆที่ผมใช้มาตลอดเลยคือ
ไซส์
ไซส์ เขาแนวว่า เขาแนวกันว่า
ตูดที่แปลกที่ผมของผมก็เป็น บาง
มันจะปีนข้ามกล้องเหรอ
เดี๋ยว
แฟต
ออโต้ขอใช้อันนี้บ้างนะ
มัน
เป็นแฟนนะครับน้อง
แฟตตรงไหน อันนี้หัวบอลอันนี้หัวหนาม
ใช่ก็แดงหัวน้ำไอ้ใครมา ใครมาวะ
เดี๋ยวก่อนนี่จะมาลองแบบมาลองแบบ
เอาร้อยหน่อยออโต้ออโต้สวมแบบไม่ถนัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวมแบบไม่ถนัดทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ยขับรถ ขับรถหัวบอล ขอลอง
โอเค
ขอลองนะ นี่นะครับปืนเบเบ้
มากันผมก็ใช้ตูดแบกก่อน โอเค
ผมใช้ตูดแบบว่านะ
อันนี้เริ่ม battle กันแล้วครับ
One two
โอเค three two one go.
เฮ้ยเป็นทอดตั้งแต่
เรียบร้อย ตูดแปลกๆอะไรมัน Extreme Line ด้วยด้วยวะ จริงปะ
พี่ที่แบบมึงจับพี่ที่แบบมึงจับผม
หยุดแล้ว
ผมเล่นเบเบเสร็จแล้วผมจะมาเล่นกว่าการเล่นกันนะครับ ไม่ใช่ครับเล่นเกมเอาชีวิตรอดถึง 30 วันเอาเปล่า
พี่
เอาชีวิตรอดอย่างเดียว มาเล่นเลยไอ้แบบต้องการครับไป เองเอง
ถอยกล้องถอยสนามไม่ได้ให้มันเห็นหน่อย เอาประมาณนี้
นี่ครับเบเบผมโหดมากเลยนะครับ
อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนมาเป็นไนชิวบ้าง
ซ้ายซ้าย
นี
ไนชิวมั่นจะโหดกับขนาดไหนมา
ไนชิวอันนี้ก็ไนชิวอันนี้วิสัทแอโร่
อันนี้นะชิวสองอ่ะเฮ้ยถ้าสองก็จะไม่ต้องไปถ้าสองเรามาวัดกันก่อนเลยไหมอะ
อันนี้แฟตนะแล้ว
มาไม่งั้นเดี๋ยวมาวัดกันก่อนก็ห้ามปล่อยนะ
วัดกันก่อนนะ
นี่จะวัด ปล่อยนะครับไปเลยไปเลยนี่นี่
เออ
ไปขอไปไหนนี่สาดนี่ไม่ได้ มันเหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือน สีฟ้าเหมือนกันน่ะ คือ battle อันนี้คือก็ดีนะ คือสนามของมันเนี่ย มันก็จะใหญ่ก็
แล้วตัวยาขาดประกันสีไม่ใช่เหรอ
ลองใช้สนามนี้กันดูนะสนามกระทะนี่ไม่ดีเลย นี่พอเวลามันเข้า active น้ำใช่ไหมมันจะใส่ลายแบบนี้แล้วก็ บางทีมันก็อาจจะ
โรงแรมพี่ดีแม่งไฟไหม้ได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องมาถาม
เกิดเหตุการณ์
ไฟแย้มได้ไงอ่ะ
นะ
ก็มันเกิดเหตุการณ์ตุ้มตาม
ระเบิด
แล้วพี่ดีไปแย้มได้ไงอ่ะ วัน
มันระเบิดตอนกลับบ้าน
เขาเยอะยีบกลับบ้านเดี๋ยว
มันไฟดับคุณจรตอนกลับบ้าน
3 2 1 go
บ้านโก เอ้ยไปเลย
เฮ้ยตัวแตกไปตัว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 
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไปไปยินโทรศัพท์กันทุกคนไปไปอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
เดี๋ยว
จะรีบอะไรนักหนาวะ
เดี๋ยว
ตีโทรศัพท์เกินไปแล้ว
battle
มา
ไหนบอกว่าชอบเบเบไง
มาดิ
จริง
3 2 1
ดีด้วย อ๋อเดี๋ยว โอเคมา battle กัน อ้าว
มาต้องมาแข่งกัน
เปลี่ยนกันอันนี้ผมใช้ซอสเหมือนเดิม เพราะว่าลูกรักนี่วันโก
อะไรลูกอาดีนะไอ้ตัวส้มลูกยางก็ดีไอ้ตัวส้มลูกยางก็ดี
เฮ้ย
ไอ้ตัวส้มลูกยางก็ดีนะพี่ดิม
แม่ง เอาเลย
มันก็แตกไปเหมือนเดิมอะครับพี่ดิมดูดิอันนี้ชนะดูดิไม่มีรอยแตกเลยครับพี่ดิม
เก่งว่ะ
เอ็ดเอ็ดว่ะ
ตัวนะ อยู่ไหมแล้วเนี่ยตอนนี้มันเก่งตอนนี้มันเก่ง
เอาเรื่อง
เออเก่ง
เอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยแล้วเนี่ย
ฮะ
มันหายไปไหนอะชนทีเดียวก็แตกเลยเธอ อยู่ดิ
แม่งล่วงลง
เนี่ย โหดเกิน เบเบ้นี่โหดป่ะเนี่ย
อยู่จุดกลาง
จะใส่ นั่นเด็
งั้น เอ้ยเดี๋ยว ใครคิดว่าเบเบดพี่โหดบ้าง
อันนี้
จีเดินโก
มา
ตายหมดเรียบอ่ะ
พี่ชนะ
ดิมก็แพ้เหรอ
รีบเกินไป
พี่ชนะ
นี่แน่ยายแก้ว จะไปใส่เนื้อชิว
อันนี้ก็
ของไอ้ดี้เก่งนะของไอ้ดี้อะ
เป็น
ตัวมันใหญ่ไงของไอ้ดี้อะ
เอาตัวใหญ่
ตัวมันใหญ่
เออ ตัวก็ใหญ่
มา
พี่ด้วนโก
ยายแก้วดูยายแก้วดูยายแก้ว พี่ดิวแตกไปแล้วอันนี้ชนะ
เออ
ไอ้ดี้โคตรเก่งเลยว่ะ
บา battle กันใหม่ อันนี้6 นาทีแล้วนะ
รีบอะไรนักหนา
โอ้ยเจ็บมากพี่ดิวจับไม่ได้เจ็บไหม
ไม่เจ็บเลย นะโอเค
เจ็บมากเลยอ่ะ
battle กัน เดี๋ยว one go เดี๋ยว one go
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เชีย
เน่เน่ อันนี้แตกให้แตกเลยนะซิวไปเลย
ลงอีกตัวเพื่ออะไรวะ
เอาโต้แพ้เอาโต้ชนะ
ก็จะลงใหม่
ไปเน่ไปเน่ยายแก้วยายแก้วดู
ชอบมาอวดคนอื่นอีก
มา battle แบบนี้กัน แพ้หมด แพ้หมดเรียบ
คนนี้เยียบไปแล้วครับยายแก้วคนนี้เยียบไปหมด
แพ้หมดเรียบ
แพ้หมดเยียบคนนี้แตก พอมันชนสายมากเลย
อันนี้แพ้หมดเรียบหมดเลย บอกว่า
เฮ้ยคาเดนมาสับกับบัดดี้ปัง
ไม่เล่น
เฮ้ย99 วันเปล่าอันนี้ค่ะเอาชีวิตเอากี่วันนะ
เอ๊ะด้วย
30
ใหม่ตัวเพื่ออะไรวะ
ไปเลย
สองคู่สอง แม่พี่น้อง เอาตัวแม่เอาตัวเอ้ยเอาตัว
พี่ดิมหงาย
ว้า ย
พี่ดิมหงายท้องเลยเหรอ
ใหญ่ท้อง
หงายท้องเลย
เหมือน หงายท้องมันแค่อะแค่
เอ้ย
พี่ดิมหงายท้อง
เด้ไปดูขอดิแค่ดินี่ขอดิ นี่ขอดิไป ไปเด้โอ้โอ้โอ้
ลงใหม่อีกตัวเพื่ออะไรวะ
อะไรกันอยู่อะ
หมดเรียบ
แตกหมดเลยแตกหมดเรียบเฮ้ยพี่ดิมสากโหดจังวะ
ชนะ แค่สองตัวก็
มาวัดกันอีกไหมอะ
อันนี้บั
เอาต้องกับพี่ดิเอาต้องอย่าปล่อยนะอันนี้ขอให้พี่ดิปล่อยมา
ส โอเค
เดี๋ยวจะมาวัดกัน นะครับใช่ไหม
3 2 1
จะรีบอะไรนักหนาวะ
ไปดิ
ไม่ใช่ไม่มีคำว่าโกชูด้วยนี่ ready set 3 2 One go
เฮ้ยมาใหม่พี่ดิมขอใหม่นะเต้าโหพี่ดิม มา มาพี่ ที่
นี่
ตาชาร์จเฮ้ย let's go
เบิร์ดฟินิช
เปิดฟินิกซ์อันนี้ชนะเหรอ
เออฟาดิเบิร์ดฟินิชขนาดเนี้ย
อันนี้โหดมากเลยใช่ไหมพี่ดิม คือมันจะมีตัวดำๆอ่อน
เขาจะเอาที่ซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน็อต
นะเนี่ย มันบอกพี่ดิมบอกว่ามันแตกง่ายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลุด
แตกยาก
หลุด
มา
เดี๋ยวขอเริ่มก่อนแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ผมจะไม่ลงนะ
ว้า
ผมจะไม่ลงนะมันเกิด
นี่มึงแก
มันเกิดเรื่องกับเบเบด
จะมาแข่งกันมา แข่งกันมา พี่ดิมมาแข่งกันมา
แป๊บหนึ่งนะ ตรง
ไอ้แกดูดิ เฮ้ยมันทำได้ด้วยเหรอขอลองขอลองดิ
นี่ ผมก็ทำเสร็จแล้ว
พี่ดิมสู้เขาไม่ได้อะพี่ดิม
โอเคใส่แรชเชตเข้าไปก่อน
ระวังโดนขาเด้อ
โอ้ นี่ดูที่ไข่น็อตแม่งโคตรแน่นไม่เด้ง
ฮะ
ไข่น็อตโคตรแน่นนะไม่เด้งอ่ะ
ของใครของหนูเหรอ
มันไม่เด้ง
ไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็บอกแล้วว่าอย่าพึ่งลงอย่าพึ่งลงก็ไปไกลและ
ไอ้เบเบ้เนี่ยทำไมเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้วะ
หนอนมันเข้าสิง
เดี๋ยวอะไรเข้าสิง
ขอที่ปิง
หนอน
เบเบ้ขอที่กระติงมานี่อ่ะพี่ดิ
อยู่ในตีนเนี่ยแก้วอะหนอนเต็มเลย
เมื่อกี้อ่ะอู้พี่ดิมใส่นี่โคตรโหดใช่ไหมพี่ดิมไปชนกระแพงเลย มันฉลาดไหมพี่ดิม
มันฉลาดเกิน กันก็เปลี่ยนเป็นไนชิว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
แล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ใช่พี่อันเนี้ย
ฮะ
มีแต่สาย กระโดดนู่นเนี่ย เอ้าอยู่นู่นได้ยังไง
เออว่ะ
เฮ้ยไปไม่เป็นเราจับกันเดี๋ยวที่ให้นี้ ไป
งั้นก็พวกเราสองคนมาเล่นเบเบ้เนี่ย เดี๋ยวพวก
นี่
ดู
เฮ้ยกันด้วยวัน
นั่นก็
เฮ้ยกันด้วย
แม่งจะอะไรนักหนาวะ
3 2 1 go shoot
โอ้วัน เอาได้แต่ เอาต่อใส่นี้ยังชนะเลยยายแก้วอันนี้ชนะ
โอเค
เหรอ
ไปนะ
ตัดสิน
ตัวใหญ่เหรอ
ใช่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนอื่น
เดี๋ยว
จะรีบอะไรนักหนาวะ
ใส่แดดด้วยวะ
เอาไปมาเอาตัวอย่างเงี้ยใหม่นี้มาแข่งกับพี่มา
แดดด้วยวะอะไรวะไม่มีตัวแกนกลางแบบเนี้ยใส่แดดได้ด้วยเหรอวะ
มา
ไหนลองใหม่ดิ
โอ้เย็น
บท stamina
เย็น มันหมดง่ายใช่ไหมพี่ดิม
ว้ายหมด stamina
เฮ้ยพี่ดิม
จากสนามกระทะกลายเป็นสนามนี้แล้ว
พี่ดิม มันเต็มไม่ได้เยอะเยอะกว่าดิ
เดี๋ยวหยุดก่อนขออธิบายก่อน สนามจากสนามเป็นกระทะกลายเป็นสนามนี้แล้วโอเคมา นี่ด้วยก่อน
เฮ้ย ไป ไป เฮ้ยแกที่ชนะ
ไอ้นั่นมันก็ลงใหม่อีก
เอาตัวชนะ
อะไรวะ เดี๋ยว โอเคนั้นก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่
ไปเล่นโทรศัพท์แล้ว ไปฟันกัน
ฮะ
น้องๆแกจะไปเล่นโทรศัพท์ตัดคลิปดูเปล่าขอลองแบบนี้ใช่ไหม
ขอลอง
จะแบบเนี้ยแบบเนี้ย
นี่
ไม่ดี ไม่ดีแบบเนี้ยหมูหมาค่ะอันนี้สีเขียวอันนี้สีเหลืองแล้วอันนี้ก็สีแดง อันนี้ก็สีแดงอันนี้สีแดงอันนี้ก็สีเหลือง
เดี๋ยว
ไหนลองเล่นดู
โอเคบอกว่าเท่ากัน battle ครั้ง
แบตต้ม
งั้นก็มาลอง
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
สายเริ่มเอียงขึ้นแล้ว
เฮ้ยฉันต้องเล่นดีๆใช่ไหมพี่ได้เพิ่งมาใหม่ใช่ไหม
มาใหม่นะเนี่ย
มา
เว้ยเรื่องง่ายเกิน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ้นั่นมันก็เป็นอะไรอยู่ได้
ไอ้สางขับมันเล่นเยอะเดี๋ยวไปใส่หน้า
อะไร อะไรเฮ้ยเริ่มเริ่มเริ่ม
แล้วแกดูนะ ไม่เอาดูขอดิ
มันเข้ารูไปแล้วน่ะ
แกดูขอดิ ดูขอดิ อันนี้ยายแก้วอันนี้ชนะ
อันไหนอันไหน
เอามาก็ยังไม่
โอ้แตกสลาย
แต่สลายกันเป็นผม
เดี๋ยว
อย่าบอกว่าตัวชนะ อาจารย์อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ก็ต้อง stamina เยอะไม่ใช่
จะรีบอะไรนักหนาวะ
จับเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ
งั้นก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันที่ใหม่